มาเลยมาเลยนะคะใครบอกว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงห้าคนขึ้นมาค่ะ
มา
มาเลยค่ะ หนึ่งท่านค่ะ เออ สองค่ะมาแล้วอันนี้โดนเพื่อนผลักดันมานะคะมีคนละเออ
ไม่เธอนั่นแหละเธอเลยคนที่ร้องเพลงเราได้อะขึ้นมา
มาเลยมาเลย สอง ค่ะอีกคนละอ่ะเหลืออีก
ยังขาดอีกแล้วขึ้นไป
คนสี่คนแล้วค่ะครบยังคะ
ไปไหนแล้ว
เอ้า
ยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะอย่าเพิ่งลงไปสิ
เอ้า หนึ่งสองสามขออีกสองขอสอง รักจริงถ้ารักคชาจริงขอสองคน นะคะอีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งคน หนึ่งคนค่ะ มาสิเออนะคะ
ทำไมไม่ไปกันล่ะแถวหน้าเนี่ย
ด้านนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนอื่นนะคะคชาคะ
ครับผม
รู้สึกว่าจะเบียดไปทางด้านนู้นไม่เบียดมาทางด้านดิฉันเลยนะ
เออ
เออนะคะด้านหน้าเลยด้านหน้านิดหนึ่งคุณคชาคะ
ครับผม
เกมของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยาก
อ่าฮะ
นะคะก็คือถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยเขารู้ใจคุณคชาจริงๆตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยว่าคุณคชาเนี่ยมีตัวเลขในดวงใจคือตัวเลขอะไรถ้าใครทายถูกนะคะเดี๋ยวมีของรางวัลมอบให้ก่อนอื่นค่ะ ให้คชาเขียนตัวเลขในดวงใจแล้วก็พับเก็บเอาไว้
ทั้งหมดกี่ตัวเลขครับ
หนึ่งตัวเลข
หนึ่งตัวเลขเลยนะฮะ
หมายเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเลือกเอานะคะ
ได้เลย รบกวนถือไม้ให้หน่อย
อ่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งถึงหนึ่งร้อย เขียนดีๆนะอยากให้เขาเห็นนะ แอบไว้แอบไว้แอบไว้ น้องๆพวกนี้สายตาว่องไวดูดิแค่เห็นมือก็จะรู้แล้วเขียนอะไรแล้วจะบอกใบ้เพื่อนนะคะเด็กๆพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงชื่อน้องอะไรคะ น้องกัน น้องน้องตั๊ดนะคะ น้องนิวนะคะ น้องฟิล์ม น้องวี่แล้วก็ น้องเพื่อนถามว่าจำได้ไหม ตอบได้เลยว่าจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้อ่ะเขียนแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มต้นจากน้องตั๊ดพี่ทูถูกปะ พูดถูกนะน้องตั๊ดคะคิดว่า พี่กระชาค่ะ เขียนหมายเลขอะไรมีใบ้ไหมคะ
ไม่ใบ้ครับ
ไม่ใบ้นะพูดเดี๋ยวมันจะง่ายไปนะคะไม่บอกด้วยว่าหนึ่งหลักสองหลักหรือว่าสามหลักเออนะคะอ่ะลองทายดู
เดี๋ยวมันจะง่ายไป หกเหรอครับ
มันมันทำไมคะ
มันมันมันต่ำไปครับ
มันต่ำไปนะคะหกมันต่ำไป
เจ็ดสิบเก้าครับเจ็ดสิบเก้ามัน
มากไป
มันสูงไปนะ
อ๋อเพราะฉะนั้นตัวเลขตัดค่ะเหลือหมายเลขห้าถึงหมายเลขเจ็ดสิบแปดถูกไหม
ครับ
ห้าถึงเจ็ดสิบแปดนะเออ
ทุกทุกสิ
สามสิบสามค่ะ
สามสิบสาม
สามสิบสามมัน
มันต่ำไปครับ
โอ้ยมันยังต่ำไปอีก
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบครับห้าสิบห้าสิบ
มัน
มันต่ำไปครับ
เฮ้ยมันเริ่มแบบว่าลงมาลงมามันเริ่มมันเริ่มแล้วมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
สามค่ะ สาม
ไม่ไม่ไม่สิเธอตะกี้สามบอกไปแล้วมันต่ำไปไง
มันต่ำไปเธอไม่ฟังเลย นะคะน้องเพื่อน
เก้าค่ะ
เก้าก็ต่ำไป
เก้าก็ต่ำไปไง
ตะเกียตะเกียต่ำสุดคือห้าสิบ
ห้าสิบ
ไม่ไม่
ก็คือว่ามันต้องเป็นหมายเลขห้าสิบจนถึงหมายเลขเจ็ดสิบแปด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบแปดเลือกเลขอะไร
เลือกเอามาเลขหนึ่ง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้ามันมัน
มัน
มัน
มันถูกแล้ว
เฮ้ยคือแบบว่า ไม่น่าเชื่อ อันนี้ยังมึนอยู่เลยนะ เฮ้ยมันถูกอ่ะ มันถูกอ่ะ เฉลยเฉลยเฉลยเดี๋ยวจะหาว่า เราบี้ไม่จริง ห้าสิบห้า คือน้องรู้ได้ไงอะคะ หนูหนูก็เดาเอาอ่ะเดี๋ยวให้คุณคชานะคะมอบตุ๊กตาน้องเอ๊ะจังค่ะให้กับน้องเพื่อนเลย
เดา ครับผม
นะคะและน้องอื่นๆค่ะก็มีกระเป๋ามอบให้นะคะ